สวัสดีครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงและท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหน่อยชัยยัน ซาวด์ครับ วันนี้จะพามาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าตาม คันนาครับพี่น้องนี่ครับนี่ได้เครื่องตัดหญ้ามาแล้ว พี่น้องที่เขามารับชมใหม่กับฝากกดติดตามนำเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ พอดี จะพาพี่น้องมาชมกันใช้ชีวิตแบบเกษตรกรหรือชีวิตบ้านๆนี่นะครับผมจะพาตัดไปตามคันนาเลยครับ นี่เครื่องตัดหญ้าครับ เดี๋ยวก็ พี่น้องไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ ย่างเข้ามาเบิ่งเลยเลย น้ำมันเบิดพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง น้ำมันเบิดก่อนครับ นะครับเขากำลังงามครับทั้งเขาทั้งหญ้าอยู่น้ำกัน กติกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง เสาหนาอย่างนี้มาตัดดีครับ นี่ก็ ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีครับ คันคันหน้าถามที แถวเลี้ยวเบิด น้ำมันเบิดประมาณลิตรหนึ่งครับ ที่กว่าๆกลับบ้านครับ ไปกลับบ้าน เดี๋ยวครับเขากำลังงามพี่น้อง ตัดแล้วว่า เสาหนายังถือว่าอีกหนึ่งอาทิตย์ยังถือว่าตัดอีกครับ คันที่ ท้ายตอนตัดตัดเตียดนั่นก็ มันก็สิ เฮ็ดให้คลิปมันยาวครับพี่น้อง เลยย่อๆเอาจังหน่อยครับ ครับ โอ้ยมอไซค์จอดอยู่ปุ่นครับอยู่ใกล้ๆ ตัดแล้วก็ดีกว่าบ่ตัดครับทำคน บ่ได้ตัดผมผมมันยาวครับครับเบิ่งพี่น้อง จังไดก็ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามไทยบันเทิงอะ อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เข้าพรรษาผมมีการมีงาน แต่พี่น้องท่านใด อยากว่าจ้างเวทีเครื่องเสียงอะ ทักเข้ามาทาง เฟซบุ๊ก ผมก็ได้ครับ พิมพ์คำว่าหน่อยชัยยันเท้า ก็ ที่เป็นพระคุณเป็น เป็นอย่างยิ่งครับ จังใดก็ พาเบิ่งไงเบิ่งหน้าไปครับ มีน้ำเลยครับพี่น้อง ทั้งเสาร์อาทิตย์ผมก็ เป็นการหยุดงานประจำกันเลย เป็นวันหยุดกันเลย มาตัด ตัดหญ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลา เครื่องตัดหญ้าก็บ่มีหยังหรอกครับ เป็นเครื่อง เครื่องของจีนครับเครื่องของจีนแดง made in China เพราะพื้นที่ก็ซื้อของ Honda เด้อพี่น้อง มันจะทนกว่าแต่ว่ามันก็ตัวนี้มันก็สมราคาอยู่หรอกครับ นะครับมีน้ำมีน้ำเบิดเด้อครับพี่น้องนี่หน้าข้างๆกัน หน้าผมครับ นี่ครับผมจะเอา พาเบิ่งเครื่องตัดหญ้าครับ นี่ครับ นี่น้อง ซื้อมาสามพันหาครับของใหม่ ของคาโตะ เพื่อ บีซีสามหา กาตาไหม กาตาสามหาสามพันหาครับ สมราคาน่ะขันของไอ้ฮอนด้าบ่ได้ครับ จังไดก็คลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้องเข้ามารับชมแล้วกดติดตามให้นำเด้อครับ พี่น้องที่เข้ามาใหม่พี่น้องที่ ติดตามอยู่ก่อนแล้วก็ ที่ชื่นชอบไทยบันเทิงก็ ขอ ขอพักขอพรรษาครับ คลิปนี้ก็ผมก็ขอจบแต่เพียง แค่นี้เด้อครับสวัสดีครับ